ผมรู้สึกตื่นเต้นนะ แล้วจริงๆ พี่อ้ำคือไอดอลหนึ่งคนที่ผมแบบอยากเจอมานานมากๆ เพราะว่าเขาอยู่ในวงการมานานมากแล้วเขาก็ใช้ชีวิตได้แบบดีมากๆจริงๆแล้วพอได้มาเจอก็รู้สึกว่า ดีอย่างที่ เคยคิดไว้จริง ๆ ด้วยครับ แบบเก่งเก่งมากๆครับ แล้วก็สวยมากๆด้วย เราดูผลงานเขามาตั้งแต่เด็กอะ แล้วจนกระทั่งวันนี้เราได้แบบ เราได้เจอกันได้ร่วมงานกันอะเพราะว่ามันเป็นความใฝ่ฝันของ ของคนไทยหลาย ๆ คนนะ ก็บอกพี่อ้ำว่า เหมือนเรามาด้วยกันนะครับพี่ ถ้าเกิดทำอะไรผิดพลาดไปต้องขอโทษด้วย
มันแอบเขินนิดนึงนะ
ใช่เขาสวยมากครับเขาแบบว่า โอ้ย ยังแบบ ยังสวยยังสวยมาก ๆ อยู่เลยอ่ะได้มาร่วมงานกับพี่อ้ำเพราะว่าพี่อ้ำเขา โหเขาเป็นแบบซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยอ่ะแล้วเราได้มาร่วมงานด้วยก็รู้สึกว่าเออเป็นเป็นเรื่องราวดีๆ ครั้งหนึ่ง ที่น่าจดจำครับ พี่อ้ำเก่งมาก
อย่าง อย่างนี้พี่
พี่อ้ำคือทรงพลังมากๆนะพี่อ้ำคือแบบคือแบบสวยสง่ามากๆอะ
แสดงว่าพี่อ้ำก็ส่งพลังมาถึงเราด้วยใช่ไหม
ใช่ คือจากที่ตื่นเต้นน่ะ แล้วพอเห็นตาเห็นสีหน้าพี่อ้ำแล้วแบบโอ้โหแบบ ทรงพลังเหลือเกิน เราก็รับความสุขนี้มาแล้วก็ส่งต่อ อยากให้ แบบไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวการออกจาก safe zone พวกเราเป็นเป็นกำลังใจให้อยู่ รอรับอยู่ จะโอบกอดทุกคนไว้